ว่าเขาคอยอยู่นะดิ สองข้างเก้าสองหน้าก็สองเว้นจ้าเถื่อจะไป
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดียามแลงพี่น้องเอ้ย
โอ้สวัสดีพี่น้อง
ตอนนี้ก็สิแบ่งเฮ็ดให้น้องอีดเอาเมื่อฝากยายพอได้กิน เฮ็ดก็ซื้อน้ำข้าวเจ้ามาดอกเฮ็ดก็ได้ เฮ็ดเฟืองพี่น้องเอ้ยพอได้จีตำป่น
โอ้ยใส่แล้ว
ผู้เฒ่า พอได้จีตำป่นแต่จักดอกแล้วมาห้ามแบ่งให้นะ แบ่งให้ย่าเต็มยายน้องหลีดทางใดเนาะจ้ะ เอาใส่ จักดอกแล้วพ่อบ่ โอ้ <laughs> สามดอกบ่พ่อลูกบ่พ่อเบิ่งเบิ่งแม่แบ่งให้มา แบ่งให้ ขอมานอนนะแม่ใหญ่
หาเอาหมวกนะ เอาหมวกนี่
ได้เฮ็ดพอได้จีตำป่น
เรื่อง
ไปที่ป่าลูก
โอ้ยสั่นได้มากัน
ใส่เถื่อซุ้งพุยอีกแหละ มาต้องเมื่อฝากแม่ใหญ่
มันถือกับที่แต่ใส่ดีๆมันถือกันว่า
ไป
มากันเด้อบ๊ายบาย
จ้าหนาขาวเปิ้นเวิน <laughs> จ้า
ขอบใจเด้อ
บ๊ายบายเออหลีแล้วเออหลีแล้วสิเมื่อแล้ว เออได้ชนแล้วผู้คิวขมวดผู้ ขี่รถไถขี่รถไถ แม่เขามาส่งเออหลีกันเด้อ ตอนแรกนั่งสีย่างเขาก็เลย มาส่ง ก่อน แม่มาส่งเออหลีกันเด้อค่ะเดียวเด้ออย่างน้อยแม่มาเด้อ มาหลีก็พอเด้อ โอเคหูเรื่อง
มาถึงมา มาขอมา
เจ้าน่ะมาฮึกปานใด
มา วาน
เออ มาส่งน้องหลีดปะลุงเอ้ยไม่ใหญ่ไว้ใช้ไม่ใหญ่น่ะ
แล้วอยู่ในเครื่องไหน
อืม โอ้บักกะทินเพิ่นดกขนาดกินกับตำบักหุ่งเด้
ไม่ให้ตัว
บ่ออก เฮ็ดเฟือง
หน่วยตัวของไปโดยแล้วมันเก่า
<laughs> ไปเจาะเบิ่งอีกบอนเก่าบ่ เฮ็ดหยังแม่ใหญ่
มันจะเฮ็ดยัง
กินหนึ่งกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
สิลงมา มาลงอันนี้
ลงมาแล้วแม่สิลง อืมนอนเฮ็ดแล้ว
เฮ็ดออกแล้วทงยางคืนบ่เลย เอาทงยางตัวใหม่บ่ทางนั้น
เฮ็ดดิบบ่นี่ มันดิบบ่
จะเฮ็ดดิ
เฮ็ดดิบว่าเจ้าตีตำป่นมื้อแลงอะเด้
เพื่องแล้วว่า
เฮ็ดเฟือง
นี่เด้
ไข้แน่แล้วบ่บ่สบายนะอยู่ดีไม่แห้งอยู่ติ
ทงยางดิ
ของยางหยัง
เอาทงยางเก็บผัก
สิมานอนน้ำเจ้าได้มื้อนี้นะ
ใช่
บ่นอนนะแม่บ่
นอน
เออเตี้ยได้จ้ะ
โอ้ย
เห็นอยู่ค่ะเด็กหน่อย
เล็กน้อยใช่
เขาอีกมา
ไม่ใช่
แต่หู
เนยนะชาอยู่เฮือน นะชาพุ่น ยาย
เอานะแม่คงหมักมิ่งนะสองก
แลลงเบิ่งเฮือนใต้
ใช่
ผู้ไปชวนคนแล้ว
โอ้ยเจ้าลงมาโลด
มันจะเที่ยงก็ก่อน เขาบักเต้านั่น เขาทอนเอาข้าวสารมาหายสอบหนึ่ง
อืม
ก็ยากคันนี้
อืมกับแม่นเอาหนึ่ง
ป๊าด
ยายลงเฮือนใต้กันเด้อ
เออ
อืม
เตี้ยกันจักไปทางไหนโอ้ย ทำไมกูเบื่อเบื่อลูกเบื่อหลานเบื่อ
มามื้อแรกก็เฮ็ดจมบ่เบื่อลูกเบื่อหลานอยู่ซะ เราใช้ต้นหมี่ให้มันมีสองต้นพอ เนี่ยเต็ม นี่ข้าวแรงแล้วนี่
กินแล้ว
ว้ายกินข้าวกับหยังนี่
โอ้ย ไก่ตัวหนึ่งไก่น้อยจ้อยจ้อยหวายกูหิวแนวกินกูก็ขาดสิ
อืม อืม พอได้กินเนาะ
คุณทางในผมก็มีอยู่ข้างบกนะให้ก็เอาพอเอานี่ บักมนได้นี่ ประโยชน์ได้ กุกน้ำลูกน้ำละ
สวนมะกล้วยแล้วพู
เอาบอกคงบอกมีนะ
เอาแหละ
กูปลูกแล้วได้หาหกเจ็ดปลูก
ป้าของเจ้าน่ะหาหกเจ็ดกกพู มันมีใหญ่แต่ว่าหยัง
เอากะเสียไปอีนี่เอาไปบางหันเด้
เออของเฮาน่ะกล้าแล้วไก่แบบไปซับ กล้าเท่าไรเบี้ยพู้นแหละพอมันแตกงอกขึ้นมาไก่เฮ็ดหักเบิดเลย
เนี่ยสองกกเนี่ย จึงฉะฉละดูนะ
อืม
ของกูน่ะ
เออเด้นะของพี่น้องเอ้ย ของเราปลูกแล้วของเราน่ะหลายต้นแล้ว
ของมึงเด้
บ่ไก่ซับเบิดยังวะ พอสิได้กินย้อนดอก
ของกูเนี่ย ปลูกแต่มือฝนตก
อืม
งามแล้วติดเลยเด้ติดเบิดเลย
เนาะ เพื่อสิ้นเจ้าไปกับลูกหลานผู้ใด แม่ใหญ่ปลูกไว้
โอ้ยบ่ได้กินเด้อกูน่ะ
นั่นแล้ว
อือจ้างก็บ่ได้กินแต่ว่า
มันหลายปีเลยเผื่อมันสิเป็น
โอ้ย งานนี่อยู่บ่เนาะ
กล้วยเพิ่นน่ะก็ป๊าดโธ่
กล้วยก็ได้นี่เครือน่ะมันสิตายแล้วมันเหี่ยว
นี่คือกล้วยด่างอะแต่ว่ามันบ่แม่นดอก
อืมด่างใบมันหั่นแหละ
ด่างใบมันหน่อยหนึ่ง นี่กล้วยงามนี่บ่จะเอาให้เฮาน่ะแบบนี้อยู่เนี่ย
อืมก็เอาอันนั้นแล้วมึงก็ขุดเอาอาหาร
อืม
เอาอาหารแหละเอาอาหารนี่
มันหักติดแล้วของเฮาก็สองต้น ติดแล้ว อืมใบด่างเบิดละ
ไม่เห็นหัวลูก กิน
น้องหลีก็เก็บผักบุ้งให้นี่แหละบ้านน้องหลีพี่น้องเอ้ยบ้านสีสว่าง
นี่นะอันนี้มันบอกแกบอกเป็นดอกนี่มันสิตายไปแหละ
มันเป็นหยังเนาะ
จักแล้ว เป็นหยังแล้ว
มันเปื่อยบ่มันงามโพดบ่ งามไปใส่ผู้แตกกกแตกกอ
จักมันเป็นหยังจัก
บ่บ่ยัง เออบักกล้วยน่ะยังอยู่บักกล้วยน่ะอันนี้อันนี้แล้วมันบ่ได้
ว่าอันนี้นั่นบ่ยัง
เอออันนี้น่ะบ่ยัง
อันบัวใหญ่ๆมันไม่อีซิมอีเตี้ยอีสายอีเตี้ยอีจูน
ลูกสาวเจ้าแต่ว่า
อืมท้องอีสายอีซิม อียิ้ม วางเขาอีนั่นก็เอาน่ะอี นั่นมันแปะ อีเขาอีนั่น
ตะกี้เพิ่นว่าสิย่างมาโอ้ยมันค่ำแล้วเมื่อส่งดอกว่าย้าน สิย่างลัดเข้ามา ย่างกะวิดหวยนี่ก็แม่นแหละแนมเห็นสีสว่าง
นี่นะเขาปลูก
นี่ภาคไปนี่ก็บ้านบ้านนาโมงก็
นี่ปลูกปลูกแถวปลูก
ใช้เวลาย่างก็ประมาณ สิบห้านาที
ใช่ไงทักบอกอยู่ไหนจะบอกนะ
นี่ใช่
อยู่ไหนใช่จะบอกนะ
เออนี่นะได้สองอันนี่
อืมเอาใส่มันก็เอาแหละ
ผักบุ้ง
เออต้นมะฮุ่งเพิ่นหลายต้นอยู่เด้
อืม
นี่สองสามต้นอยู่พุ่นก็มีเนาะเนี่ย นี่
อืมมันเปื่อย
เป็นดินบ้านอันนี้งาม จะปลูกไปทางใดอัน
ยัง
ไม่ใช่ต้นนั่นนะเจ้าต้นบักมี่เจ้านะ
โอ้ยายไปแถวนี่แหละ เลาะแถวแถวหัวเลยพี่น้องก็มี
เออ เออแม่นเบิดได้นี่เนาะติดเบิดแล้วแม่ใหญ่
อ่ะอยู่นอกคือเอาไปปลูกกันอยู่นอก
ติดอยู่ดอก
บ่เป็นหยัง
อันนี้ก็ปลูกหมากอันนั้นเลย
ม่วงเป็นอยู่แค่แค่มือ
อืม ร้านน้อยมากก็บ่ได้หามาหาบ่
ไผ
อาชากับเนยน่ะ
เขามาอย่าง
มาหาแม่เขาเอ้ย
เขาไปทางไหนเย็น
อยู่อยู่เฮือนน่ะชาเด้
ข้าวสารสอบหนึ่ง
สวนนี่ก็มีต้นมะมี่ต้นหมากกันเพิ่น
จะข้าวปล่อยสิ
บ่ได้ปล่อยมันหักซื่อ
นี่ก็ตำบักหอกบักหุ่งแกงหน่อไม้ผักกระถินผักกระถินอ่อนบ่ทันได้แก่ขั้นต้นน่ะแก่อู้ใส่ตำบักหุ่งคัก
เห็นไหม
ต้นบักนาวแล้วก็ใกล้อยากตายแล้วบ่จักอันนี้น่ะเนาะ
อืม ตายแล้ว
โอ้อันนี้น่ะเป็นหมากใหม่อยู่เด้เป็นอันขึ้นมาใหม่เด้นี่
เนาะเป็นอันนี้คือมาเป็นเป็นเนื้อเกาะโป่งแล้วนะเงาะมาใหม่
ปรุง อืมด้วงได้จอนี่เนาะ
ด้วยติดจะมัน
เท่าไรปีเลยหมังนาวใหญ่เด้นี่
เขามากเขาก็บ่มาค่ะเขาขยาแล้ว
อืมยาเขาโอ้มากก็ได้เขาไปสิอยากอยู่นำแม่ใหญ่เนาะ
สอง เขาชานสองหนึ่งแล้วไม่ถึงเอาทองทองยางยัง
ทุกอย่างโทรศัพท์เพิ่น
อียังอันนะฮะ
โทรศัพท์
อืม
อืมสามสิเอาบักกะถิน
ลกอีหลีหรอ
มาดกอีหลีพี่น้องเอ้ยกินนำบ่ไหวดอก
อืม กินโลดหมักแรงลกอีหลีหรอ
พี่โหโห
ไม่ใช่ทองยาง
เขาแม่ เขาแม่มิ้วบ่ได้ปลูกต้นบักเหย้านี่อืม
จะผ้าเหรอ
ปลูกเบิดเท่าเพื่อน
ปลูกให้ทั่ว
อืม
มันเงาขาวนะฮะ
มันดียังอยู่บ่
ฮะ
มันดียังอยู่บ่บักเหย้า
มันเงานะ
อืม
ถูกเขาเอาทางถูกกระย่างหาย
บ่เฮาว่ามัน
มันดีหยัง
มาชิดียังดีให้ทั่ว
ก็เรียกว่าเป็นหักยาดีอิหยังดีนั่นดีนี่
ปลูกให้ทั่ว
อืม
ไม่ใช่
แล้วเรากินข้าวแล้วได้หรือหรืออยากกินข้าวกัน <laughs> ปิ้งเฮ็ดกินตำกินเองถ้าบ่อยากปิ้ง
ต้องไปใช้เด้อนอนละนอนเด้อต้องไปหาหมูหาขู่ดอกแม่เขาแห้งหายน้าเขาว่า
อันจะอันจะดีเมื่อแล้ว
อืม
เอา
ขอบใจหลาย
เมื่อละปลูกเด้อมื่ออื่นแต่ละปลูกเมื่อไรก็ได้
โอ้ย ปลูกมื้อแลงไงเฮาว่ะ
อืม
ต้นบักมี่นี่
ให้มันไกลกันแหละปลูกละคันน้องอ่ะ
ติดอยู่ดอกเนาะ
เดี๋ยว
เบิ่งคือสิติดดอก
อืมกระติดนั่นแหละของกูจะมันติดบ่แหละ
จะโก๊กของฉัน
หากดินบ้านกับดินนาดินบ้านละงามกว่า
อืม
ดินเจ้าแหละสิ
แมวเกิดแมว
งามกว่า
อืม
เกิดก่อนแมวเมื่อเห็นยังไงเออยังสำคัญ
<laughs>
ยัง ยังทันเชย
ตะลุมตารางแล้วแปลนได้ไม่ใหญ่อยู่ปัดละกวด
เป็นแล้วมื้อนี้
เออโอ้ย
ปัดเครื่องไปโฮมฮะ
อืม
เพิ่นเอามามาหันแล้วก็ขี่ใส่หันแล้วก็ฮุบไปใส่กระกล้วย
อืม พอได้มันงามเนาะ
อืม
เป็นฝุ่นเป็นหยัง พบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม
สวัสดีป้าลุง